สวัสดีครับผมช.วัชรพลนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นหรือว่าอีก หนึ่งรหัสนะครับ ที่อยากจะเจอตัวจริงสักครั้งนะครับ เพราะว่า รถประเภทนี้จะอยู่ในเหมืองหรือว่าจะ อยู่ในหลุมในอุโมงค์นะครับ หรือว่า underground ข้างล่างนะครับ จะอยู่ใน ไซต์งานก่อสร้างแบบปิดนะครับ นี่คือรถตักนะครับ หรือว่า wheel loader นะครับ แต่ว่า ตรงเนี้ย มันจะคันเหมือนคันเตี้ยๆนะ ถ้าปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นล้อใหญ่ขนาดนี้บุ้งกีขนาดนี้เนี่ย หัวเก๋งมันจะต้องสูงโดเลยนะ เพราะว่าต้องต้องตักใส่ ใส่ รถ บรรทุกเหมืองที่กระบะดำมันอยู่สูงๆนะครับ แต่ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อทำงานที่อยู่ในอุโมงค์ อย่างเช่น งานขุดเจาะอุโมงค์ เหมืองที่อยู่ในลึกๆลงไปกิโลสองกิโลนะครับเนี่ยรถประเภทนี้จะไปอยู่ในนั้นนะครับ นี่ ก็เป็นรถตัก โอ้บุงกีบิ๊กเบิ้มมากครับบุงกีไซส์ big เลยนะ บุงกีไซส์ big เลย ขนาดตัวล้อนะครับ ขนาดตัวล้อโอ้ใช้ นี่นะครับ <laughs> ยี่สิบเก้าจุดห้านะครับ อาร์ ยี่สิบเก้านะก็คือไอตัวขอบล้อเขาเนี่ยยี่สิบเก้านิ้วแต่ว่ายางเนี่ยก็คือสูงมากนะครับ อ่า ยี่สิบเก้าเลยนะ ยี่สิบเก้าจุดห้าเลยนะครับ ยาง โอ้เฉพาะยางนี่เส้นกี่แสนแล้วนี่ แล้วก็ตัวนี้ก็คือมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าเอวอ่อนนั่นแหละนะครับก็ โอ้ เหล็กหนาปึกหนาปักนะครับ อืม ถ่ายชมถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้ชมกันคร่าวๆนะครับ เพราะว่าการทำงานจริงๆผมคงไม่ได้เห็นนะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นรถที่ส่วนมากก็เป็นงานงานประเภทว่าไซต์งานปิดนั่นแหละงานในอุโมงค์ รหัสเขาก็คือ Caterpillar อาร์ สองเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับหรือว่า อาร์ สองพันเก้าร้อย เอ็กซ์ อี นะครับ รู้สึกว่า เอ็กซ์ อี นี่ก็จะเป็นรถประเภท ไฟฟ้าเยอะนะครับ อืม ครูอานนท์กับพี่ทินก็กำลังถ่าย แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังนี้ก็ มีตะขอเกาะนะครับ อันนี้เป็นรถที่ ใช้งานจริงนะครับใช้งานจริง ไฟ แอล อี ดี รอบคัน มีกล้องมองหลังนะครับ โอ้ ก็คือ ยางเนี่ยไม่มีดอกนะครับ นี่แทบไม่มีดอกเลยนะ เหมือนยางรถแข่งสนามแดร็กไปเลยนะครับนะ ยางเป็นเรียบๆนะ เป็นยางเรียบๆ ไม่มีลายให้ตะกุยนะครับ เพราะว่าคงไม่ได้ไป ทำงานอยู่ งานแบบว่า ต้องได้ ดันหนักๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นห้องเก๋งนะครับ หรือว่าห้องคนขับ ก็จะมีกระจกให้มองนะครับ ไม่ค่อยสูงมากนะครับ เพราะว่าเน้นความเตี้ยไว้ก่อนนะครับ เวลาคนขับมองก็จะนี่ครับมอง จากมุม มุมมุมนี้นะครับ แล้วก็จะมีกล้องรอบคันนะครับ ให้ดูผ่านจออีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเอาตัวผมเนี่ยครับไปเทียบกับตัวล้อแล้วก็บุ้งกีนะครับ เดี๋ยวอ่ะถ่ายให้หน่อย ไกลไปไหม ไกลไปไหมเข้ามาหน่อย กดกดถ่ายภาพหน้าจอด้วยตรงสีขาวๆ นะครับล้อใหญ่มากครับท่วมหัวนะสูงท่วมหัวนะมาดูบุ้งกีมาดูบุ้งกีก่อนมาดูบุ้งกี เห็นไหมเอาไปไกลๆก็ได้ให้มันเห็นไกลๆ กดตัวสีขาวด้วยนะถ่ายรูป โอ้ ใหญ่ครับ บิ๊กเบิ้มครับใหญ่มากบิ๊กเบิ้มเลย ไปเดี๋ยวถ่ายรูปให้ อ่ะแล้ว อ่ะ นี่ครับเดี๋ยวให้แฟนเข้าไปถ่าย ให้เขาเข้าไปดูนี่ครับ ถ้าเป็นไซส์ผู้หญิงกับกับบุ้งกีเนี่ยยิ่ง ผู้หญิงนี่ยิ่งเข้าไปได้ได้หมดทั้งตัวเลยนะ ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะเดี๋ยวนะฮะ <laughs> ไซส์ใหญ่ครับ อ่ะโอเค นี่ครับก็โอ้กระบงกระบอกไฮดรอลิก เบิ่มเลยนะครับ ดูกระเดื่องเขาไม่รู้เขาเรียกอะไรนะแต่ผมพูดว่าเป็นกระเดื่องตลอดนะ นี่นะครับ กระเดื่องเทนะครับกระบอกไฮดรอลิกก็จะ อ่าหุบเข้านะครับมันก็จะก็จะเทนะครับกระบอกยืดออกเขาก็จะตักนะครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มีเพลทมีเพลทเดี๋ยวพาไปดูเพลทครับ แต่ นี่เลยนี่เลย nameplate อยู่นี่นี่เองครับ เออคุณผู้ชมนี่เลยครับ ขนาดที่เขายกนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น สามพัน สามร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรนะครับหรือว่า สิบสามคิว หรือเปล่านะ โอ้นี่ครับ เก้าจุดสอง คิวนี่ครับเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยนี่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  ไม่ใช่สินี่ครับนี่ครับ สิบสองคิวครับ เอ็ม สาม เอ็ม สาม เอ็ม สาม จี เอ็ม สาม เก้าจุดสอง คิว ขออภัยครับนี่แหละบุ้งกี่เขาขนาด เก้าจุดสอง ลูกบาศก์เมตรโอ้โห ไม่ธรรมดา ก็สามารถ ยกได้ หกตันนะครับ หกตันยกได้หกตัน อันนี้น่าจะเป็นบอกเป็นค่าค่าตันแล้วค่าน้ำหนักแล้วก็ค่าคิวเป็นอีกแบบศัพท์หนึ่งนะครับแต่บ้านเราจะใช้ศัพท์ตัวนี้ นะครับก็คือกิโลหรือว่า ลูกบาศก์เมตร นี่ นี่นะ หกพัน กับอีกสี่สิบสองกิโลนะครับหรือว่าหกตันนะครับ ส่วนบุ้งกีเขาก็ เก้าจุดสอง ลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะครับโอ้ ใหญ่บิ๊กเบิ้มใหญ่บิ๊กเบิ้ม อืม นี่นี่มาเทียบกับล้อให้หน่อยมาเทียบกับล้อให้หน่อย โอ้ ครับ ผู้หญิงนี่เทียบกับล้อนี่ ล้อนี่สูงทุ่มหัวไปเลยนะ <laughs> เฮ้ยอ่ะ โอ้โอเคคุณผู้ชมครับ อ่าฝากเข้ามารับชมแล้วก็ติดตามช่องช.วัชรพลด้วยนะครับทั้งสองช่องทางเลยนะครับเดี๋ยว มีโอกาสนะครับ ได้ถ่ายหลายๆรุ่นเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมอีกในหลายๆรุ่นนะครับ แต่ว่าผมประทับใจรถเหมืองคันนี้มากนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะ เราไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะครับ